จากคลิปที่แล้วนะคะที่อ้อมสอนเรื่องการแชร์ iPhone iPad นะคะก็คืออุปกรณ์ของ iOS นั่นแหละนะคะขึ้นไปเขียนนะคะบนของโปรแกรม Zoom เนาะวันนี้นะคะก็ได้รับคำเรียกร้องมาจากมิตรรักแฟนเพลงแฟนคลับนะคะว่าเอ้ยแล้วฝั่งของ Android ล่ะอาจารย์ก็อยากจะแชร์ขึ้นบน Zoom แล้วก็เขียนได้เหมือนกันนะฝั่ง Android ทำได้ไหมนะคะทำได้ค่ะไปหามาแล้วให้อาจารย์นะคะก็คือฝั่ง Android นะคะต้องลงโปรแกรมนะคะแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า apower mirror นะคะตัวนี้นะปิ้ง <laughs> แล้วก็ในเครื่อง พี ซี นะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องของ Windows นะคะเครื่องของ Mac นะคะก็ต้องลงโปรแกรมที่ชื่อว่า apower mirror ตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะคะวิธีการแชร์นะคะก็คือใช้วง Wi-Fi เดียวกันนั่นเองนะคะระหว่างเครื่องคอมนะคะแล้วก็อุปกรณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตหรือเป็นมือถือเนาะที่เป็นฝั่งของ Android นะคะจริงๆไอตัวโปรแกรมเนี้ย apower mirror เนี่ยใช้ได้ทั้งฝั่งของ Android แล้วก็ของฝั่งของ iOS เลยนะคะไปปรับใช้กันได้เลยแต่ว่าฝั่งของ iOS อ้อมนี้อ้อมแนะนำนิดนึงว่าถ้าเสียบเสียบตูดอะจะสะดวกกว่าเนาะหรือใช้ AirPlay ก็ได้นะคะเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะอย่าลืมลงโปรแกรมที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็ในเครื่องของอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือแล้วก็แท็บเล็ตนะคะไปชมกันค่ะ มาในส่วนของการลงโปรแกรมนะคะ apower นะคะ apower mirror เนาะก็คือมันเป็นโปรแกรมของค่ายของ apowersoft นั่นเองนะคะแล้วก็ลงได้ทั้งในระบบของ iOS Android นะคะแล้วก็ในเครื่องของคอมพิวเตอร์ที่เป็น Windows แล้วก็ระบบปฏิบัติการ Mac นะคะวิธีการนะคะก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์เขาได้เลยนะคะ apowersoft dot com นะคะแล้วมันก็พอเปิดมานะคะมันจะมีหน้าที่เป็น apower mirror นะคะจะมีให้ดาวน์โหลดเห็นไหมคะดาวน์โหลดได้ทั้งฝั่ง Windows นะคะฝั่งของ Android นะคะฝั่งของ Apple นะคะก็มันจะ default มันจะ detect มาให้อยู่แล้วนะคะว่าเออเครื่องที่เปิดเนี่ยเป็นเครื่องของอะไรนะคะแล้วก็จะดาวน์โหลดแบบไหนนะคะอ้อมก็เนื่องจากว่าอ้อมเปิดบนเครื่อง Mac เนอะอ้อมก็จะดาวน์โหลดนะคะพอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไฟล์ที่ได้นะคะเนี่ยคลิก below install เนี่ยเห็นไหมคะไฟล์ได้มาอ้อมก็กดปึ้ง install โปรแกรมนะคะลงเครื่องนะคะคอมพิวเตอร์ปกติเลยนะคะเดี๋ยวอ้อม install ลงเครื่อง Mac ก่อน นะคะอ่า พอเดี๋ยวนะคะพอ install ลงเครื่องเนาะของฝั่ง Windows เหมือนกันนะคะกด next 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 ไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะในส่วนของมือถือนะคะที่เป็นฝั่ง Android หรือตัวแท็บเล็ตที่เป็น Android นะคะก็อย่าลืมลงแอปพลิเคชันนะคะตัวเดียวกันเลยนะคะที่ชื่อว่า apower mirror นะคะตัวนี้อ่ามาแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวเราเป็นแบบว่า free trial นะคะนี่ อ่ะพอเข้ามาแล้วนะคะเปิดโปรแกรมขึ้นมาเนอะมันก็จะบอกว่า free account เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะเราก็ต้องทำการ sign up ก่อนสมัครก่อนเดี๋ยวอ้อม sign up with Google ไปก่อนเลยนะคะง่ายๆ โอเค เดี๋ยวอ้อมใส่อีเมลนะคะ โอเค เสร็จแล้วกด allow นะคะ allow เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ของอ้อมอ่ะก็มาเป็น login แล้วนะคะ เราอ่ะใช้ตัวที่เป็น trial นะคะ ก็คือตัวที่เป็นตัวฟรีนั่นเองเนาะอ่ะคราวนี้นะคะ ถ้าเลือก login ได้แล้วนะ ดูตรงนี้นะ มันขึ้นรูปเราละ รูปเราที่ หลังจากล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เช็คเลยนะว่าวง Wi-Fi นะคะของโน้ตบุ๊กนะคะ แล้วก็วง Wi-Fi ของเครื่องโทรศัพท์มือถือเครื่องแท็บเล็ตของเราเนี่ยมันเป็นวง Wi-Fi เดียวกันหรือยังนะ ถ้าเป็นส่วนของ Android นะคะ ถ้าจับวง Wi-Fi เดียวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูตรงคำว่า Wi-Fi นะคะ มันจะมี Mirror ขึ้นมานะคะ ให้เราคลิกคลิกปุ่มที่ Mirror ได้เลยนะคะ
แล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือการใช้ ยู เอส บี cable นะคะในการ connect เนาะก็คือการเสียบสายโทรศัพท์มือถือนะคะ ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งวิธีนี้นะคะจะ connect นะคะ โทรศัพท์มือถือเนี่ย โดยใช้โดยใช้ฝั่งของ Android เท่านั้นเนาะ ถ้าในกรณีที่เราเป็นเครื่องของฝั่ง iOS จำได้ไหมคะ iOS มันตัว Zoom เนี่ยมันต่อได้เลยเนาะถ้าเราเสียบสายเคเบิลนะคะ ในกรณีที่เป็นเครื่อง Mac เนาะเสียบสายก็ต่อได้เลย แต่ว่าถ้าจะเป็น Android นะคะ ใช้ได้ สอง แบบเลยนะคะ จะใช้ Wi-Fi ก็ได้เนาะหรือว่าจะใช้ ยู เอส บี ก็ได้นะคะ
แต่ในกรณีของ iOS นะคะ ให้เราเลื่อนแถบนะคะ ถ้าเกิดเป็นเครื่องรุ่นเก่าเนี่ยจะเลื่อนจากข้างล่างขึ้นข้างบน ถ้าเป็นเครื่องรุ่นใหม่ก็จะเลื่อนจากข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ แล้วเลือกคำว่า Screen Mirror ค่ะ เดี๋ยวอ้อมเลือกเลย หลังจากนั้นนะคะ พอเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นคำว่า power soft นะคะ แล้วก็ในวงเล็บเนี่ยมันก็จะเป็นชื่อเครื่องนะคะ ชื่อเครื่องของโน้ตบุ๊กเรานั่นเองนะคะ ให้เราจิ้มเลย เห็นไหมคะของอ้อมอ่ะ อันนี้เป็นโทรศัพท์ของอ้อมแล้วนะคะ ที่โชว์หน้าจอนะคะ มันก็จะบอกว่า apower soft นะคะ MacBook Pro เนาะเนี่ยอ้อม sync มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เชื่อมเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ต่อไปเนี่ยก็คือหน้าจอโทรศัพท์ของอ้อมแหละ เห็นไหมคะ อ้อมจะมีแอปนะคะ Power ตัวนี้นะคะอ่ะ Power นะคะ แล้วก็จะมีแอป Zoom นะคะ คราวนี้นะจะเชื่อมต่อกันนะคะ ระหว่างไอตัวแอปเนี้ยกับตัวแอป Zoom นะคะ อ้อมก็จะใช้ตัวแอปเนี้ยสอนเนาะแล้วก็บางทีอ่ะมันขีดเขียนไม่ถนัดนะคะ เวลาเราขึ้นผ่าน Zoom โดยใช้แชร์จากมือถือเนาะอ่าอ้อมก็จะเปิด Zoom New Meeting นะคะ อ่า พอ New Meeting แล้วนะคะ สมมุติว่ามีคนพร้อมที่จะเข้ามาเรียนแล้วเนาะเราจะทำยังไงต่อเนาะเราก็มาที่คำว่า Share Screen นะคะอ่า ปกติ Share Screen นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องของ Apple นะคะอ้อมก็จะบอกว่าจะ via แบบ AirPlay ก็ได้ จะ via แบบ Cable ก็ได้ ถูกต้องไหมคะ แต่อันนี้ค่ะ เนื่องจากว่าถ้าบางท่านเป็นเครื่องของ Android นะคะ มันจะมีคำว่า apower mirror ขึ้นมาแล้ว เห็นไหม สมมุติว่าเราต่อโทรศัพท์มือถือนะคะ ที่เป็น Android นะ มันก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะคะ หัวข้อ apower mirror เลย เครื่องโทรศัพท์เราโชว์หลาขึ้นมาเลยนะคะ ขั้นตอนต่อมานะก็คือต้องติ๊กข้างล่างด้วยนะคะ แชร์ตัวคอมพิวเตอร์ sound นะคะ แล้วก็แชร์ตัวสกรีนนะคะ เป็นวิพวกวิดีโอคลิปอะไรต่างๆขึ้นมาด้วยนะคะ อ่า แล้วก็กดคำว่าแชร์ค่ะ คราวนี้นะคะดูนะว่าไอ้กรอบตัวเนี้ยค่ะนี่ กรอบสีเขียวๆตัวนี้ค่ะ มันก็คือกรอบที่ตัว Zoom อ่ะใช้ในการ record นั่นเองนะคะ แล้วก็เท่านี้เราจะ record ตัวโปรแกรมของเราใช่ไหมสมมุติเนาะเราก็เปิดมาอ่ะสอนวิธีการใช้งานโปรแกรมเนาะอ่ะเดี๋ยวอ้อมก็เปิดมาอ่ะเดี๋ยวเราอ้อมจะสอนใช้แอป KineMaster นะ ก็เปิดแอปขึ้นมาค่ะ โอเค อ่ะ แนวแนวไหนก็ตามแต่เนาะมันก็จะปรับให้เบ็ดเสร็จเลยนะคะอ้อมก็บอกว่าเดี๋ยวอ้อมจะสอนใช้งานแอป KineMaster นะ ทีเนี้ยวิธีการใช้งานนะคะ อย่าลืมเรามีฟังก์ชันเด่นๆของเราอยู่นะคะ ก็คือ Annotate นะคะ เราก็คลิกไปที่ปากกาของเราเลย เดี๋ยวเราจะสอนฟังก์ชันการใช้งานนี่อ่า เรียบร้อย เราได้ที่เขียนของเรามาแล้วนะคะอ่าต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรากดปุ่มนี้กันเปิดดึงอ่าอ้อมกดปุ้ง เพื่อจะสร้างตัวงานใหม่ขึ้นมานะคะ ในหน้าจอของโทรศัพท์มือถือของตัวเองนะคะ เนี่ยเวลาจะสร้างงานใหม่เนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้างานไหนที่เป็นงานเก่านะคะ จะอยู่บนหน้าจอ อันนี้เบอร์หนึ่งเป็นเวลาจะสร้าง create งานใหม่เบอร์สองเป็นเวลาเราสร้างงานไว้แล้วเราอยากจะกลับมาแก้ไขนะคะวิดีโอไหนแล้วก็คลิกไปที่ตัววิดีโอนั้นนะคะอ่ะอันนี้ก็คือวิธีการนะคะที่เราจะแชร์หน้าจอเนาะจากเครื่องที่เป็นของ Android นะคะขึ้นมาบนตัวโปรแกรม Zoom สำหรับการใช้สอนนะคะ คราวนี้ครบแล้วเนาะทั้งตัว Zoom นะคะทั้งตัวทางทั้งตัว Zoom แล้วก็การแชร์มือถือนะคะจากทั้งฝั่งของ Android แล้วก็ฝั่งของ iOS นะคะลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ อย่าลืมว่า หนึ่ง นะคะ ต้องลงโปรแกรมก่อนเนาะโปรแกรม apower นะคะ ลงบนเครื่องก่อนเนาะทั้งสองฝั่งนะโทรศัพท์ด้วยแล้วก็ฝั่งของคอมพิวเตอร์ด้วย สอง นะคะ เชื่อมต่อวง Wi-Fi วงเดียวกันนะคะ ทั้งคอมพิวเตอร์ทั้งโทรศัพท์ใช้วง Wi-Fi เดียวกัน ง่ายมากเลยถ้าใครใช้อยู่ที่บ้านนะคะ มันจะเป็นวง Wi-Fi บ้านอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าใช้อยู่ที่ทำงานเหมือนกันกับตัวของ iPhone iPad เลยเช็คนิดนึงว่าในตัวของสัญญาณนะคะว่าถ้าเกิดว่าเป็นวงที่เป็น รวมอะค่ะ สัญญาณมันมาไหมเข้าไหมนะคะ ถ้าเกิดไม่เข้าให้แชร์ hotspot นะคะ จากตัวมือถือแทนนะคะ ให้แชร์ hotspot มือถือแทนเข้า แล้วก็มือถือกับคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ใช้ตัว Wi-Fi ตัวเดียวกันอย่างเงี้ยได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครใช้วง Wi-Fi ของบริษัทของออฟฟิศของหน่วยงานเนี่ยแล้วมันไม่ได้ ให้ใช้วง Wi-Fi ที่แชร์มาจากเครื่องโทรศัพท์ตัวเองนะคะอ่ะอันเนี้ยมันจะแก้ไขปัญหาได้ ให้เราเปิดตัวแอปพลิเคชันนะคะ ตัว apower mirror ตัวนี้ขึ้นมาก่อน แล้วก็ sync ตัว apower mirror เนี่ยเอาโทรศัพท์อะ sync เข้าไปก่อนนะคะ หรือว่าเอาแท็บเล็ตเนี่ย sync เข้าไปกับโปรแกรมไอตัวแอป apower ก่อน ให้มันโชว์ขึ้นหน้าจอคอมนะคะ พอโชว์ขึ้นหน้าจอคอมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราค่อยเปิดตัว Zoom ขึ้นมาเพื่อเตรียมสอนหรือว่าเตรียมอัดนะคะ แล้วเวลาเราแชร์หน้าจอ Zoom นะคะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ให้ไปเลือกคำว่า apower mirror นี่ตัวนี้ขึ้นมาแชร์นะคะ อันนี้นะเป็นการแชร์นะคะ โดยใช้โปรแกรมนะคะที่ชื่อว่า apower mirror นะคะ ลองไปปรับใช้กันดูนะคะของทางฝั่งของ Android เนอะแต่ฝั่งของ iOS เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะคะ ก็คือใช้ AirPlay เนี่ยแชร์ได้เลยด้วยสะดวกดีนะคะ แต่ Android ค่ะต้องมีตัวช่วยขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ลองไปใช้ทำงานกันดูค่ะ ไปลองใช้กันดูนะคะ ว่าการแชร์หน้าจอขึ้นมาเขียนนะในฝั่งของ Android นะคะ วันนี้มีคำตอบมาให้แล้วนะคะ อาจารย์ขาแล้วถ้าเกิดว่าท่านไหนไปลองใช้แล้วติดขัดปัญหาอะไรนะคะ อาจารย์คอมเมนต์ลงมานะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มาเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ ว่าอ้อมจะมีเทคนิคอะไรนะคะ เอามาให้อาจารย์นำไปใช้กันอีกค่ะ